พี่ไปเจอเกมแปลกๆมาอีกแล้วนะครับผมมันไม่เชิงว่าแปลกหรอกมันน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมมันเป็นเกมคล้ายๆกับเกมกับ Iron Man นะครับผมมันคือ Iron Man แบบ fan-made อะแล้วทุกอย่างอะภาพสวยไหลลื่นแบบเป็นภาพการ์ตูนเลยอะเนี่ยแล้วก็จะมีชุดให้เราปลดล็อกด้วยนะครับผมมีชุดสูทแบบ Iron Man เนี่ยเยอะมากๆเลยประมาณ 6 ชุดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิ4ชุดนะรวมชุดเราเป็น5ชุดนะครับผมแล้วก็มีของตกแต่งมีอัปเกรดอาวุธมี อัพเลเวลนะครับผมแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยอ่ะค่อนข้างสนุกเลยนี่เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหม นี่คือภาพของตัวเกมเป็นเกมฟรีนะทุกคน เป็นเกมไม่ต้องใช้เน็ตด้วย ปึ๊บ Iron Man ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับผมส่วนมากเขาจะไม่ค่อยต่อยมันจะยิงนะ เห็นไหม เนี่ยเนี่ย ปุ๊บเนี่ยแล้วก็บินได้เดี๋ยวกัน บินไงวะ อ๋อกดทีนึงเห็นไหมมันก็จะบินแบบนี่ Iron Man จริงๆแหละแต่ว่าชื่อเกมมันไม่ใช่ Iron Man นะครับผมแต่ว่า อย่างที่เห็นน่ะมันก็คือ Iron Man นั่นแหละถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อ่านชื่อเกมอ่ะ ยังไง คนอื่นเห็นก็ยังคือแบบมัน Iron Man ชัดๆนะครับผม ส่วนแต่ละด่านนะมันจะจำกัดเวลานะครับผมบางด่านเนี่ยมี2นาทีบางด่านมี3นาทีนะถ้าสมมติว่า ด่านนั้นเวลาหมดก่อนที่ศัตรูเรากำจัดไม่หมดเนี่ยด่านนั้นมันจะไม่ผ่านนะ ก่อน ศัตรูอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่ง อ๋ออยู่นี่ โอเค เรียบร้อยเนี่ยผ่านด่านเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปด่านต่อไปได้เลยเห็นไหมง่ายๆไม่มีอะไรมาขัดจังหวะในการเล่น นี่ด่านกลางคืน ภาพสวยว่ะ สวยเลยอะ โอเค ไอเกมเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นใน Play Store ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าน้องๆโหลดใน Play Store อ่ะ มันจะมีโฆษณาตัวนี้พี่บอกก่อนแต่ว่า ในคลิปเนี่ยที่พี่เอามาแจกครับผม มันเป็นแบบ mod ไงแบบ mod แบบไม่มีโฆษณา อุ้ย โอ้โหเยอะเนี่ยโอ้โหเยอะเป็นฝูงเลย ยิงไงหมดวะเนี่ย โอ้โห มาเยอะๆก็ดีนะได้ EXP ตอนนี้เราเลเวล4นะ ยิ่งเลเวลเราเยอะเนี่ยเรายิ่งเก่งนะครับผม เรียบร้อยด่าน3นัวไปแบบเร็วครับผม และอีกอย่างหนึ่งปืนเราลองสังเกตปืนด้านขวาของเรานะครับผมตรงปุ่ม skill อะตอนนี้ของพี่มี80นัดใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า เรายิงอยู่เนี่ยกระสุนหมดก็คือหมดนะครับผมเราต้อง คำนวณกระสุนให้ดีๆนะแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าศัตรูแต่ละตัวเนี่ยถ้าสมมติว่าเราฆ่าเนี่ยมันจะ drop กระสุนให้นะ ไป ยิงต่อ เฮ้ย กดผิด อยู่ดีก็มันก็ไม่ยิง เรียบร้อย นี่กระสุนกระสุนกระสุนนี่เห็นไหมมันจะ drop กระสุน drop เลือดด้วย แต่ว่าเลือดถ้าสมมุติว่า เราใกล้ตายเราต้องรีบหนีก่อนนะ รีบหนีไปหาที่กำบังนะครับผมมันจะ ตัวเกมมันจะรีเลือดให้เราโดยอัตโนมัติ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ โหต้องมาบินหายกันเนี่ย มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะ อยู่ไหนกัน โอ้โหต้องหาทั่วเลยเนี่ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ยสามารถ ตรงนู้นมีปะ ไม่มีมันสุดแมปแล้ว เอ๊ะ นี่โอ้โห ไปซ่อนอยู่ตรงไหน ไปซ่อนไหนมาเนี่ย ยัง โอเคนึกว่ายังไม่หมด เลเวล5แล้วครับผม เลเวล5นี่ไม่ใช่ด่าน5นะครับผมมันเป็นเลเวลตัวละครนะ โอ้โห เรายิ่งผ่านด่านเยอะศัตรูยิ่งตัวใหญ่ขึ้นว่ะ เพิ่งสังเกตอุ้ย โอ้โหรถถังรถถัง เดินยิงจะง่ายกว่านะบินยิงแบบพี่บินยิงไม่ค่อยถนัดว่ะยิงแล้วไม่ค่อยโดน ปึ๊บ เนี่ยดูภาพดิเป็นภาพการ์ตูนเป็นภาพการ์ตูนแบบเนี้ย เป็นภาพการ์ตูนที่พี่แบบชอบด้วยนะ ไม่ต้องแบบสมจริงอะไรขนาดนั้นอ่ะขอให้เล่นลื่นแล้วก็ภาพสวยๆอ่ะ นอเข้าซอกได้ด้วยนึกว่าจะเข้าไม่ได้ นี่อยู่นี่ โอเคผ่าน ด่าน4ครับผม ด่านกลางคืนอีกแล้ว ไอ้พวกทหารพวกนี้มันไม่ช่วยเราเลยไงมันนะ เอ้ยปล่อยให้เราสู้อยู่คนเดียว นี่ โอเค โอ้โหเป็นฝูง โอ้ฝูงจริง เฮ้ย อย่าเพิ่งกระสุนหมด แล้วก็นี่กระสุนหมดของจริง เก็บกระสุนก่อน อย่าเพิ่งเก็บกระสุนก่อน โอ้กระสุนหมด โอ้ย โอเคมีกระสุนพอยิง โอเค เห็นไหมกระสุนหมดก็คือมันจะยิงไม่ได้ <laughs> เราต้องหนีแล้วก็หาเก็บกระสุนเอาใหม่ เรียบร้อย เก็บเก็บเก็บ ไอ้สีทองทองนั่นจะเป็นเงินหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ บินหนีก่อน จะตายเอา เนี่ยถ้าสมมติว่าเราบินหนีเลือดเราก็ จะกลับมาเต็มหลอดให้เหมือนเดิม โอเค มันแอบซอกแอบหลืบจังวะ เหลืออีกตัวหนึ่งอุ้ยสองตัว มาเลยครับผม เฮ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยอย่าพึ่ง โอ้โหตกใจ นึกว่าจะตายเอาเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โห ทำไมมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นวะ อะไรเนี่ย เออไม่ โอเคด่านต่อไปด่าน5ครับผม ด่าน5มีอะไรมั่ง ลองไปทางนี้ อ๋อทางนี้ไปไม่ได้ สุดแมป สุดแมปสุดแมปไปไม่ได้ ปึ๊บ นี่ไงเต็ม เต็มครับผมเต็มคาราเบลครับผม หุ่นยนต์ตัวใหญ่ใช่ไหม ด่าน5น่าจะเป็นบอสแล้วนะ เพราะว่าส่วนมากบอสมันจะอยู่ด่าน5ด่าน10ด่าน15อะไรประมาณนั้นนะครับผม บอสอยู่ไหนวะ ถ้าเราไปไหนไม่ถูกหรือว่าหลงดูแผนที่มุมขวาบนได้นะอ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ใต้ดิน นี่ไงอยู่ใต้ดิน เฮ้ยบอสตัวใหญ่จริงด้วย โอเค โอ้โหยืนยิงดวลกันอย่างนี้เลยว่ะ มาดิ ยืนวัดกันเลย ยืนวัดยืนวัด อุ้ยมันยิงจรวด โอเคเรียบร้อยผ่านครับผมเนี่ยตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Iron Man Fan Make เนาะต้องเรียกว่า Fan Make นะครับผมเพราะว่า Marvel เขาไม่ได้มาสร้างเองนะครับผมก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมเป็นไฟล์ APK นะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าจะมีเกมอะไรอีกนะไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ